อ่ะสวัสดีครับ อยู่กับพี่แล้วนะครับในช่อง idewideas นะครับอ่าซึ่งช่องพี่เนี่ยจะเป็นช่องที่มีทริคทางคณิตศาสตร์หรือว่าวิธีการทำข้อสอบนะครับมาฝากน้องๆกัน อ่าซึ่งวันนี้เนี่ยพี่จะมาเฉลยข้อสอบแข่งขันทางวิชาการนะครับ ระดับนานาชาตินะครับ ประจำปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ ซึ่งสอบรอบสองระดับประเทศเนาะ อ่ะ โจทย์ข้อนี้นะครับจะเป็นโจทย์ที่เกี่ยวกับระบบสมการนะครับ เดี๋ยวเราไปดูโจทย์กันเลย อ่ะโจทย์เขาบอกว่าถ้า A B C เป็นจำนวนเต็มบวกนะครับ แล้ว จำนวนเต็มบวก n ทั้งหมดที่ทำให้สมการ n กำลังสอง เท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองบวก c กำลังสอง บวก สอง เอ บี บวก สอง บี ซี บวก สอง ซี เอ บวก สาม เอ บวก สาม บี บวก สาม ซี ลบ สี่ นะครับ มีคำตอบ คือจำนวนในข้อใดนะครับอ่ะซึ่งเขามีตัวเลือกมาให้ห้าตัวเลือก อันนี้ นะครับ อ่ะ ขั้นแรกเราก็ลอกสมการมาเลย n กำลังสอง โจทย์มีอะไรเราก็เขียนอันนั้นลงไปก่อนนะครับ a กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสอง บวก c กำลังสองนะครับ บวก สอง เอ บี บวก สอง บี ซี นะครับ บวก สอง ซี เอ บวก สาม เอ อ่าบวก สาม บี ครับ บวก สาม ซี ลบ สี่ อ่ะ ซึ่งถ้าน้องๆคนไหนเนี่ยที่จำสูตรได้นะครับ น้องๆก็จะคุ้นแล้วว่า a กำลังสองบวก b กำลังสองบวก c กำลังสอง บวก สอง เอ บี บวก สอง บี ซี บวก สอง ซี เอ เนี่ย มันคืออะไรมันมาจากไหนนะครับ ส่วนน้องๆที่ยังไม่รู้นะครับอ่าเดี๋ยวพี่จะบอกน้องๆโน้ตไปเลย นะครับ อ่ะ a บวก b บวก c ทั้งหมดกำลังสองเนี่ย มันจะเท่ากับ a กำลังสองนะครับบวก b กำลังสอง บวก c กำลังสอง บวกกับ สอง เอ บี บวกกับ สอง เอ ซี นะครับ แล้วก็บวกกับ สอง บี ซี อ่ะ ซึ่งการจำของพี่เนี่ยพี่จะจำเป็นอันนี้พี่จะมองเป็นหน้ากลางหลังนะครับ อ่ะ พี่ก็จะจำเป็นหน้าบวกกลางบวกหลังทั้งหมดกำลังสองเนี่ยเท่ากับหน้ากำลังสองบวกกลางกำลังสองบวกหลังกำลังสอง บวกกับสองหน้าหลัง บวกกับสองหน้าอ่ะบวกกับสองหน้ากลางบวกกับสองหน้าหลังบวกกับสองกลางหลังนะครับ ซึ่งมันก็จะได้ตรงนี้ออกมา อ่ะ ให้เราสังเกตที่โจทย์แล้วนะครับ พี่ขอไฮไลท์นิดนึง ชึบ น้องๆสังเกตไหมครับว่าอ่ะเรามี a กำลังสองใช่ไหมตามสูตรในโจทย์แล้วก็มี อ่ะ b กำลังสองอ่ะในโจทย์แล้วก็มี ต่อไป c กำลังสองในโจทย์แล้วก็มีเช่นกัน สอง เอ บี ในโจทย์แล้วก็มี สอง เอ ซี อ่ะ อ้าวไม่มี อ่ะน้องๆเห็นไหม สอง ซี เอ เหมือนกันไหมครับ อ่าเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเป็นการคูณเนาะอ่ะต่อไปสองบวกกับ สอง บี ซี อ่ะในโจทย์แล้วก็มีเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยน้องๆสามารถก้อนนี้น้องๆสามารถ เขียนให้เป็นในรูป a บวก b บวก c ทั้งหมดกำลังสองได้นะครับ อ่ะแล้วก็เขียนเลยเป็น n กำลังสองนะครับเท่ากับ a บวก b บวก c ทั้งหมดกำลังสองนะครับอ่ะที่เหลือเราก็เขียนปกติเลยเป็นบวกสาม a บวกสาม b บวกสาม c ลบสี่อ่ะทำไปทีละขั้นนะครับโทษที พี่ลืมเขียนสาม อ่ะต่อไป เรามองไปทีละ step เนาะ อ่ะต่อไปน้องๆเห็นไหมมันมีสามเหมือนกันเลย เราสามารถทำอะไรได้ เราสามารถดึงตัวร่วมได้นะครับอ่ะ แล้วก็ก็จะกลายเป็น n กำลังสองเท่ากับ ตอนนี้เราก็เขียนไว้เหมือนเดิมนะครับ a บวก b บวก c ทั้งหมดกำลังสองบวกกับ สามอ่ะทีนี้เราดึงสามออกมาแล้ว มันก็จะได้เป็น a บวก b บวก c อ่ะลบสี่นะครับเท่าเดิมไหม เท่าเดิมเนาะพอเราลองกระจายสามเข้าไป ชิป อ่ะ ทีนี้น้องๆนะครับเห็นไหมมันเป็นกำลังสอง มันเป็น a บวก b บวก c ทั้งหมดกำลังสองใช่ไหมบวกกับ สาม เอ บี ปกติเนี่ยเราจะคุ้นกันใน กำลังสองสมบูรณ์ใช่ไหมเราจะคุ้นกันหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองใช่ไหม ดังนั้นเนี่ยเราสามารถทำให้มันเป็นรูปแบบนั้นแต่เราจะทำให้มันเป็นรูปแบบนั้น ทำยังไงไปดูกัน เดี๋ยวพี่จะให้ให้อะไรดีให้ a ใหญ่ดีกว่า เป็น a บวก b บวก c นะครับอ่าทำไมถึงให้ล่ะ เพราะว่ามันมันเยอะใช่ไหมครับน้องๆสามารถแทนตัวแทนอะไรสักตัวหนึ่ง เพื่อเป็นตัวนั้นเพื่อให้เรามองง่ายเนาะอันนี้ เวลาเราทำ อ่ามันก็จะได้เป็น ได้เป็นอะไรครับ เป็น n กำลังสองเหมือนเดิมเท่ากับ a กำลังสอง บวกกับ สาม a นะครับลบสี่อ่าใช่ไหม อ่าและพี่ขอ เขียนเป็นอย่างนี้ได้ไหมเป็น a กำลังสองบวก สาม a ลบสี่ เท่ากับ n กำลังสอง อ่ะ เห็นไหมเหมือนกันใช่ไหมครับอ่ะทีนี้ เรามีหน้ากำลังสองแล้วคือคือ a กำลังสองตัวนี้ บวกสองหน้าหลัง อ่ะสมมติถ้าเราเขียนเป็น หน้ากำลังสอง บวกสอง หน้าตอนนี้เรามีหน้าละหน้าคือ a หลัง เราต้องคูณหลัง อ่ะต้องคูณอะไรให้ได้เท่ากับ สาม เอ ตัวนี้ ให้ก้อนนี้เท่ากับ สาม เอ แล้วก็ต้องคูณสามส่วน สองถูกต้องไหมครับ อ่ะ เห็นไหมว่ามันเท่ากันเลยสองตัวนี้ เพราะว่าสองตัดสองเนาะ เราก็ได้แล้วว่าหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลัง บวกกับหลังเมื่อกี้ เป็นสาม เศษสามส่วนสองทั้งหมดกำลังสองนะครับ อ่ะแล้วก็ลบสี่ไว้เหมือนเดิม เมื่อกี้เราบวกอะไรเพิ่มเข้าไป เราบวกตัวนี้เพิ่มเข้าไปดังนั้นเราต้องลบออกนะครับเพื่อให้สมการของเราเนี่ยเท่าเดิมครับ อ่ะแล้วก็ลบสามส่วนสองเศษสามส่วนสองทั้งหมดกำลังสองออกนะครับเท่ากับ n กำลังสอง อ่ะเดี๋ยวพี่ขอย้ายเท่ากับนิดนึง ให้มันดูสวยงามเนาะ อ่ะ ตรงนี้เราก็ได้แล้วหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองนะครับแล้วก็รวมเลยเป็น หน้าบวก หลัง ทั้งหมด กำลังสองนั่นคือกำลังสองสมบูรณ์นั่นเองนะครับอ่าลบกับสี่ตรงนี้เราก็กระจายกำลังสองเข้าไปเลยก็จะกลายเป็นลบ เก้าส่วนด้วยสิบ อ่าไม่ใช่สิบหก ส่วนด้วยสี่ใช่ไหม อ่ะ เท่ากับ n กำลังสองนะครับ ทีนี้เราก็เอา เลขตัวเลขมาลบกันก่อน ทีนี้เราก็ไว้เหมือนเดิม a บวก สามส่วนสองนะครับทั้งหมดกำลังสอง ลบกับ สี่ สี่ สิบหกลบสิบหกลบเก้าเป็น ลบยี่สิบห้าส่วนสี่นะครับ เท่ากับ n กำลังสองอ่ะ ทีนี้ พี่ขอย้ายตัวเลขไปไว้ฝั่งขวาเนาะฝั่งขวาของสมการแล้วก็พี่จะเอา n กำลังสองเนี่ยมาไว้ฝั่งซ้ายมันก็จะได้เป็น a บวกสาม ส่วนสอง ทั้งหมดกำลังสองนะครับลบกับ n กำลังสองเท่ากับ อ่าจากลบก็กลายเป็นบวกใช่ไหมเพราะเราบวกทั้งสองข้างของสมการ อ่ะ ทีนี้มันอยู่ในรูปอะไรแล้วตอนนี้มันเป็นหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองใช่ไหมมันคือรูปผลต่างใช่ไหมที่เราคุ้นเคยกัน อ่าแต่ว่าตรงนี้มันเป็นส่วนสี่อยู่พี่ขอเอา เอาสี่เนี่ย สี่ คูณตลอด นะครับ จะได้ ถ้าพี่เอาสี่คูณตลอดใช่ไหมมันจะกลายเป็นสี่คูณอยู่กับ a บวก สามส่วนสองทั้งหมดกำลังสอง ลบกับสี่คูณอยู่กับ n กำลังสอง ทั้งหมด สี่คูณอยู่กับ ยี่สิบห้า ส่วนสี่อ่ะถูกต้องไหมครับ แต่ ถ้าน้องๆมองสี่ตัวนี้ให้เป็นสองกำลังสองใช่ไหม อ่ะพี่เขียนเลยแล้วกัน สองกำลังสอง ตัวนี้เหมือนกันพี่เขียนเป็น ไป ครับพี่ก็เขียนเป็นสองกำลังสองนะครับ อ่ะ น้องๆเห็นไหมว่ามันเป็นเลขชี้กำลังเท่ากันเนี่ย สมบัติของเลขชี้กำลังเนี่ย เราสามารถเอาฐานมาคูณกันได้เลยเนาะ มันก็จะกลายเป็นอะไรครับ เป็น สอง เอ บวกกับ สาม ทั้งหมดกำลัง สอง ลบกับ สอง เอ็น ทั้งหมดกำลัง สอง เท่ากับ อันนี้ก็หมด สี่ตัดสี่ จะเหลือแค่ ยี่สิบห้า นะครับ อ่ะ ทีนี้เราไม่มีส่วนแล้ว เราก็ทำง่ายแล้ว แล้วก็ใช้สูตรผลต่างกำลังสองเลย ก็จะกลายเป็นหน้า หน้าก็คือ สอง เอ บวก สาม หน้าลบหลัง หลังเราคือ สอง เอ็น คูณอยู่กับหน้า บวกหลังนั่นเองนะครับ เท่ากับ ยี่สิบห้า อ่ะ ครับ อ่า เราได้แล้ว ตอนนี้เราสามารถแยกเป็นสองวงเล็บใช่ไหมครับ ว่ามันคืออะไรสักตัวคูณกับอะไรสักตัวแล้วได้เท่ากับ ยี่สิบห้า ถูกต้องไหมครับ อ่ะ แต่เรามีเงื่อนไขที่ว่าอะไรเอ่ยข้างบนโจทย์ เอ บี ซี ของเราเป็นจำนวนเต็มบวกนะครับ ดังนั้นเนี่ย มันก็คือจำนวนเต็มบวกที่คูณอยู่กับจำนวนเต็มบวกถูกต้องไหมครับ อืม ใช่ไหม อ่า แล้วก็คำตอบของเราเป็นจำนวนเต็มบวก n ด้วย ไอ n แล้วเนี่ย จำนวนเต็มบวกด้วย ดังนั้นเนี่ย เราไปดูว่า ยี่สิบห้า เนี่ย ถ้าเป็นจำนวนเต็มบวกคูณกันมันมีอะไรได้บ้างครับ มันมี หนึ่ง คูณกับ พี่ผมเขียนเป็นคูณเลย หนึ่ง คูณกับ ยี่สิบห้า อะไรอีก สอง อ๋อ สอง ไม่ได้ เป็น ห้า คูณกับ ห้า นะครับ ใช่ไหม แล้วก็อะไร อ่า ไม่มีแล้วนะครับ ที่เป็นจำนวนเต็มบวก ดังนั้นเนี่ย เราต้องไปดูว่า ไอ้ตัวเนี้ยเท่ากับ ห้า คูณ ห้า ไหม หรือว่า หนึ่ง คูณ ยี่สิบห้า ไหม แต่ว่าน้องๆเห็นสมการไหมครับ ว่าข้างในเนี่ย มันคือ สอง เอ บวก สาม สอง เอ บวก สาม เหมือนกัน แต่มันต่างกันที่ลบ สอง เอ็น กับบวก สอง เอ็น ใช่ไหมครับ แสดงว่า สอง วงเล็บตัวเนี้ยจะไม่มีทางเท่ากันแน่นอน อ่า ดังนั้นเนี่ย ที่เราสามารถใช้ได้มาพิจารณานะครับ ก็คือ หนึ่ง คูณ ยี่สิบห้า นะครับ เราจะไม่สามารถเอา ห้า คูณ ห้า มาพิจารณา พิจารณาได้นะครับ เพราะว่าเราก็พอเรามองเนี่ย เรารู้เลยว่า สอง วงเล็บเนี่ยไม่มีทางเท่ากันแน่นอน อ่า ดังนั้นเนี่ย นั่นคือ สอง เอ ของเรานะครับ บวกกับ สาม ลบ สอง เอ็น เท่ากับ หนึ่ง หรือ สอง เอ นะครับ บวกกับสามของเราเนี่ย บวก สอง เอ็น เนี่ย เท่ากับ ยี่สิบห้า นะครับ พี่ขอเอาตัวนี้เป็นสมการที่หนึ่งแล้วกัน แล้วก็ตั้งตัวนี้เป็นสมการที่สองครับ อ่ะ ให้เราสังเกตเห็นไหมตอนนี้มันเหมือนมีเหมือนกันเลย เราต้องการให้เหลือ n นะครับ เพราะเราเราต้องการหา n เนาะ ดังนั้นเนี่ย พี่จะเอาสมการที่สองเนี่ยลบกับสมการที่หนึ่งนะครับ อ่ะ เราก็จะได้ว่า ตัวนี้ลบกันหมดนะครับ ก็จะเหลือ สอง เอ็น ลบกับลบ สอง เอ็น ก็จะเป็น สี่ เอ็น นะครับ เท่ากับ ยี่สิบห้าลบหนึ่งเหลือ ยี่สิบสี่ นะครับ อ่ะ เราก็จะได้ n แล้วนะครับ ว่า n เราจะเท่ากับ หก นั่นเอง อ่ะ เราไปดูมีคำตอบไหมครับ อ่ะ เห็นไหมมีคำตอบก็คือ ข้อขอไข่นั่นเอง เราก็จะได้แล้วว่าถ้า a b c เป็นจำนวนเต็มบวกแล้วจำนวนเต็มบวก n ทั้งหมดที่ทำให้สมการตรงนี้เป็นจริงมีคำตอบนะครับ คือจำนวนใด ซึ่งข้อนี้พี่มองว่าถ้าเขาเขาให้หา n ทั้งหมดใช่ไหมครับ แต่ว่าใช้เขามีให้แค่ตัวเดียว แสดงว่าคำตอบเราต้องได้แค่ตัวเดียว ซึ่งเราก็ได้แล้วว่า n ที่เป็นคำตอบก็คือ n เท่ากับหกนะครับ ตอบ ขอไข่นะครับ ก็คือหก เสร็จแล้วนะครับข้อนี้